สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กินปลาเป็นหลักกินผักเป็นยากับลุงหลานวันนี้นะครับผม วันนี้ลุงหลานได้ปลาสายนะครับโอ้ยไม่ใช่ปลาสายปลาแดง ปลาแดงนึ่งนะครับผม จะมากินกับกระชายนะครับ อาจจะไม่เข้ากันแต่เราเอาสรรพคุณของกระชายเนาะ ลองชิมดูก่อนสิเป็นยังไงปลาแดง ก่อนที่เราจะกินนะเรามารู้จักสรรพคุณโดยทั่วๆไปของกระชายนะครับผม กระชายนะครับ ลดน้ำตาลในเลือดครับ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ผู้ใดเป็นปากเป็นแผลเนาะเป็นแผลในปากนะปั่นน้ำกระชาย ปั่นน้ำกระชายเลยครับเด้อแล้วก็กลั้วปากเช้าเย็นเช้าเย็นแผลจะหาย และใครที่เป็นโรคกระเพาะอาหารนะ กระเพาะอาหารอักเสบนะ ปั่นน้ำกระชายกินครับ นี่คือส่วนของกระชายโดยรวมทั่วไปนะ แต่วันนี้ลุงร้านจะมาพูดถึงเหง้ากระชายครับคือตัวนี้ครับเหง้ากระชาย มันแก้ประโยชน์อะไรเดี๋ยวกินด้วยคุยไปด้วยเหง้ากระชายนะครับผม ขออนุญาตใช้มือนะครับผม กินปลาเป็นหลักกินผักเป็นยาปลาสะเนื้อปลาแดงสวยๆครับ แซ่บขนาดเลย กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับผม ตักสดเลยมันเนี่ย แล้วก็ข้าวเจ้าครับ กินได้หมดครับส่วนหัว ส่วนรากมันเนี่ย ลดน้ำตาลในเลือด ปากเป็นเป็นแผลปากเป็นแผลเด้อ ผู้ใดเป็นปากปากเป็นแผลเนี่ยปั้นน้ำหัวใจแล้วกลั้วปากออก แล้วอีกเรื่องพวกเป็นโรคกระเพาะอาหารเนาะกินข้าวมันเป็นเลยแล้ว กระเพาะอาหารอักเสบเนี่ยปั้นน้ำกระชายกินมันเท่าใดครับผม ส่วนเหง้ามันเด้อครับเด้อ ซอยบำรุง กินไปน้ำ บำรุงสมรรถภาพทางเพศนะครับผม ผู้ใดนกเขาบ่ขัน นกเขาไม่ขันตกตกค่ำไม่พร้อมรบนะครับเหง้าในกระจายช่วยท่านได้ เดี๋ยวกินเสร็จลุงร้านจะบอกวิธีทำยังไง ลุงร้านเอามากินสดๆให้ดู ของหมักเลยครับป่า ฝาดกันเหงาใต้ สรรพคุณหลายอย่างครับกระชายลุงร้านจะยกมาพอสังเกตหกข้อ สรรพคุณข้อที่หนึ่งของเหง้ากระชายนะครับผม เสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศครับ แก้โรคแก้โรคนกเขาบ่ขันนะครับผม ช่วยได้ อันนี้ก็ช่วยได้ครับเนี่ย รากมัน การการกินพืชสมุนไพรนะครับผมกินวันละนิดละหน่อยนะครับเพื่อป้องกันครับผม ตอนใหญ่ๆครับ สรรพคุณข้อที่สอง ของเหง้ากระชายครับบำรุงหัวใจครับผม คนเฮาถ้าหัวใจแข็งแรงเนาะ หัวใจก็การเป็นหน้าที่มันสูบฉีดโลหิตเนาะไปส่วนต่างๆของร่างกายนะหัวใจแข็งแรงร่างกายก็ยืนยาวครับ คล้ายๆนี่กระชายคือโสมไทยนะครับเป็นโสมเนาะ เป็นโสมไทยเลยชั้นยอดเลยครับผม ให้บำรุงร่างกายบำรุงหัวใจ เอ้าขันพอดี เอาขันมาลูก นี่แหละครับผู้ใดนกเขาบ่ขันกินกระชายเลยครับเด้อ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองครับบำรุงหัวใจ บำรุงร่างกายเป็นยาอายุวัฒนะ เหง้ากระชาย สรรพคุณข้อที่สามของเหง้ากระชายครับ แก้กำหนัดครับ ผู้ใดเป็นกามไตด่านครับผม กามไตด่านกับนกเขาบกขันนี่อาการบ่คือกันครับแต่มันคล้ายๆกันครับผม กามไตด่าน กิน วิธีกินที่ง่ายนะครับ ของเหง้ากระชายนะ ให้เพื่อนๆนะครับ สไลด์บางๆหรือฝานบางๆครับไปตากแดด ตากแดดเด้อ ตากแดดมันแห้งแล้วเอามาป่น วิธีป่นอาจจะซับเอาปั่นเอาก็ได้ครับแล้วมาชงกินกับน้ำร้อนตอนเช้า เช้าเย็นเช้าเย็นนะ คือ จะบอกวิธีครั้งที่หนึ่งวิธีทำนะ ฝานกระชายบางๆนะไปตากแดดให้มันแห้งครับผม แล้วก็มาป่นให้เป็นเป็นผง ชงดื่มกินกับน้ำร้อนนะครับผม ถ้าใครไม่ชอบรสเฝื่อนรสฝาดรสเผ็ดของมันก็อาจจะเติมน้ำผึ้งเข้าไปด้วยได้ก็ได้ยิ่งดีครับผม นี่แหละกินเช้าเย็นเช้าเย็นครับแก้โรคอาการอย่างว่าได้ นกเขาไม่ขันกามไตด้านบำรุงหัวใจบำรุงร่างกายให้เป็นและเป็นยาอายุวัฒนะครับผม นี่แหละ เหง้ากระชายครับ ถ้าพูดหลายครับกระชาย ในวงการพืชสมุนไพรเขาว่ากระชายเนี่ยเป็นโสม โสมไทยเนาะ แต่เรา บางคนมันไม่ชอบรสชาติของมันเนาะ ไม่ใช่ มันเปื่อนเปื่อนเผ็ดเผ็ด เป็นโสมไทย ที่มีที่มีราคาถูกครับกระชาย เดี๋ยวนี้เป็นกระชาย กระชายปรุงเอ๊ะกระชายผงอ่ะป่นนะ ที่เขาทำขายสำเร็จรูปก็มี ถ้าใครไม่อยากทำไปซื้ออย่างนั้นมากินมาผสมน้ำร้อนกินเลย ช่วยท่านได้นะครับสำหรับท่านชายบุรุษเพศชายนะครับ ที่นกเขาไม่ขันกามไตด้านตกคำไม่พร้อมรถ ยังปึงอยู่ครับผม ยังหาเมียอะไรอยู่ จับ ปลาไส้สามตัว ก็มันเป็นปลาไส้ปลาแดง ผมมักกับมักผมไม่ได้มักปลา มักกินปลา อาจจะมีเสียงนกเขาขันเด้อ เพราะมันนี้มันบอกสรรพคุณของกระชาย สำคัญคนที่นกเขาไม่ขันกามไตด้านนะครับ นี่ครับโอ้ยป่า อิ่ม โอ้อิ่มแห้ง เอากันอยู่แล้วผมสรุปให้ฟังประโยชน์ของกระชายรวมๆเนาะ บำรุงร่างกายบำรุงหัวใจ เป็นยาอายุวัฒนะ อืมใครที่เป็นแผลในปากนะแผลในปากกระชายช่วยได้ โรคกระเพาะอาหารกระชายก็ช่วยได้ครับผม ส่วนเหง้าของกระชายหลักๆที่ลุงร้านยกมากันเนี่ย อืมเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ แก้โรคนกเขาไม่ขัน ข้อที่สองบำรุงหัวใจนะถ้าใครหัวใจแข็งแรงก็อายุยืนยาวเนาะ ฉะนั้นกระชายถึงว่าเป็นยาอายุวันทนอายุวันนัทนะครับผม ข้อที่สามประโยชน์ของเหง้ากระชายแก้กามไตด่านนะครับผม เออโอเคนะครับมื้อนี้ลุงหลานก็อิ่มพอดี สั่น เพื่อนๆเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ